ไม่ตายหรอ อย่าเพิ่งตายนะ
ไอ้กูรู้เกียนจัง
All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody's hands go up. And they say there, and they say there, and they say up, down, up, down, up, down. 'Cause all I do is win, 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 win. All I do is win. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody's hands go up. And they say there, and they say there, and they say there, and they say there.
ลาโลกไปแล้วเพื่อนลาโลกไป
โอ้
เออ
All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. Every time I step up in the building, everybody's hands go up, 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 up. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody's hands go up. And they say there, and they say there, and they say up, down, up, down, up, down. 'Cause all I do is win, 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 win. All I do, all I do is win. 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 All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody's hands go up. And they say there,
เล็กอยู่ไหนอ่ะ
they say there, and they
ไปหลังแดงเพื่อนตาย
โอ้ยเดี๋ยว หายไปหมดวะ
ไปไหน
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
โอ้โหโดนแทง
People, beautiful soul,
อุ้ย
clean heart.
เรื่อง
อุ้ยเฮียมีบังเกอร์
อะไรพี่อะไรอะไร
ในเต็นท์ในเต็นท์เข้าหลังโค้ดแล้ว
ไปไปจะไหน
เต็นท์ไป เต็นท์เข้าอยู่ตรงคอนเทนเนอร์มีตัวเข้าพีดีมีตัว
พีดีมาพีดีมา
ไอ้สัตว์ กดเยอะเลย มันกดอย่างเยอะเลยเมื่อกี้
โอ้เพื่อนกดไออยู่เนี่ย
ตัววิ่งมา
เนี่ย
ร่วง
มันยิงทีเดียวหายอ่ะ
มันเหนียวมันหนู
ตายหรอ สองตัว
ตาย
อุ้ยน้ำมืดเลย
หน้าเมืองมีซิกหนึ่งตัว
แน่นมาก เฮ้ย
ตรงไหนล่ะ เอาที่เก็บของ นี่กี่ตัววะ
เบอร์สองใครวะเอาสาม
อ๋อเออว่ะเฮ้ยเฮ้ยเมืองมา
เอาสาม
ชิลลี่ยาเขียว
เออ
มีไหม
กี่ตัว
โชว์ไซส์ก็โป่งดิ
เอาละ
นี่อีกเดียว
ต่อตั้งเก็บ
ไม่ตายสอง
ยังครับยัง
ร้อยเกียร์กัน
ร้านมันตัวเดียว เหลือสองตัว
เดี๋ยวอยู่ไหนให้
เนี่ย
โอเค
เขาตั้งเหรอ
หลังหลังสองชั้นต้นนึงหลังสองชั้น สวย
ดินแดงกับตัวจ้า
เพื่อนเกิดซ้อนดินแดง
ไอ้ลามแก๊สตาย
ล้างเกิดหน้าเมืองเหรอรอไปรับ
มันดักหินหนึ่งมัน เห็นไหม สวย
ตำรวจเยอะไปบ้านเขา
โอ้โห
ว่าบนมันดัง
ไอ้สัตว์โรยมายิงกูเลยหลังมันแดงเพื่อน แคนอะไรวะเนี่ยแคนใหม่วะทีมเอ็มเหรอ หลังวัน
สวย เดี๋ยวตัวเดียว ข้างในข้างในหลังต้นไม้
ทำไมเวลาไม่ต้องเขียนชื่อตัวละคร
สวยสวยเคลียร์
อะไรนะเจ๊
สวย
ต้องรีเครื่อง รีเครื่องเข้าได้
อุ้ยเฮียหน้ามืดเลย
รัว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 
All I do is win. All I do is win.
สวยแล้ว
All I do is win. All I do is win. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody's hands go up.
Yeah.